สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆวันนี้สาวนวล มาพบเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ สาวนวลก็คิดถึงเพื่อนๆอีกแล้วจ้ะวันนี้สาวนวล เอ่อกำลังจะกินข้าวจ้ะพี่น้องมากินข้าวกับสาวนวลจ้ะจ้ะวันนี้สาวนวลกินข้าวอะไรมาดูกันจ้ะ สาวนวลกำลังทอดไอ้โอ้ยปลาสลิดมันก็ เดี๋ยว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  มาดูกันจ้ะพี่น้องทำสาวนวลทอดปลาสลิดเลยจ้ะซื้อปลาสลิดเข้ามาแต่ มาแช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ ก็เลยทอดเอาซะเลยวันนี้ นี่จ้ะ เอาเอาเอา โอ้ เอ้า อุ้ย สาวนวลก็โรยเกลือแล้วแล้วเราจะเนาะเอาซาวซาวเกลือเอาจ้ะ กำลังกินเลยพี่น้องโอ้โห โอ้โห กำลังซุปเลยจ้ะ ทอดกรอบๆแล้วจ้ะเนาะ อีกสักครู่นึงก็ออกไปแล้ว ปลาสลิดสาวนวลปลาสลิดสดเราจะเนาะซื้อมา นี่จ้ะพี่น้องนี่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะปลาสลิดสดนอกจากเนาะเราก็เอาเกลือโรยๆเอาจ้ะ เราก็เอาเกลือโรยๆเอามันจะได้มีรสชาติก่อยๆหน่อยนะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็ทอดเลยจ้ะ นี่แหละ ใส่เป็นพวงเลยจ้ะ พักน้ำมันก่อน โอ้โห เป็นยังไงบ้างจ๊ะปลาสลิดสาวนวล หน้าตาดีจังเลย เดี๋ยวธนนจะทอดอีกก่อนจ้ะ อืด อืดไปลงไปเปล่าอ่ะ ทอดต่อจ้ะ ทอดต่อทอดต่อ ปิดฝาไว้เดี๋ยวกระเด็น จ้ะ มาพี่น้องจ้ะมากินข้าวกันจ้ะมากินกับกินข้าวกับสาวนวลเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายหนึ่งสิบนาทีแล้วจ้ะสิบสิบสามนาที นี่ก็คือกับข้าวสาวนวลเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวจากข้าวเที่ยงอันนี้อะไร อันนี้พริกปลาผงจ้ะ เนาะพริกปลาผงใส่มะขามเปียกใส่ปลาผง น้ำปลาผงชูรสจ้ะ มีแค่นี้แหละจ้ะกับข้าวสาวนวลนะจ๊ะเนาะเพราะว่าสาวนวลเพิ่งทำงานนวดเสร็จจ้ะแล้วก็เลย หากับข้าวกินนะจ๊ะหิวเหนื่อยเดี๋ยวก็จะต้องออกไปรับลูกอีกเลยจ้ะนี่ อีก อีกครึ่งชั่วโมงก็ออกไปรับลูกเลยจ้ะ สาวนวลก็มีนะจ๊ะเนาะนี่ปลาสลิดกับแตงกวาจ้ะมากินข้าวด้วยกันพี่น้องแซ่บๆจ้ะ มาพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันจ้ะ อืมน้ำพริก น้ำพริกก็จะออกรสแบบว่าเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะจ๊ะเนาะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆพริกปลาฉลาดจ้ะ อืมปลานิล เอ้ยไม่ใช่ขอโทษจ้ะปลาสลิดแล้วจ้ะเนาะแต่ขออนุญาตใช้มือแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสะดวกดีนะจ๊ะเนาะเพราะว่ากินปลาเนี่ยมัน ก้างจะติดคอจ้ะ อืม อร่อย อืม เผ็ด พี่น้องกินข้าวกันยังจ๊ะ อืม อืมแมงวันก็เยอะ หน้าร้อนแมงวันมันเยอะนะจ๊ะเนาะ หน้าผลไม้ อืมพี่น้อง ปลาสลิดสาวนวลจ้ะ อยู่อยู่เมืองนอกก็ได้กินนะจ๊ะเนาะทอดเซ็ตใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ะ สาวนวลซื้อมาจากร้าน คนเวียดนามนะจ๊ะเนาะ ถุงหนึ่งโลหนึ่งมั้งประมาณนี้ ก็เท่าไรนอเก้าเหรียญเกือบสิบเหรียญนะจ๊ะ สิบเหรียญตีเป็นเงินไทยก็ตอนนี้ยูโรหนึ่งสามสิบห้า ตีไปสิบเหรียญก็สามร้อยห้าสิบจ้ะ อืม ปลาสลิดจิ้มน้ำพริกพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ วันนี้น้องนิกไม่ จะเป็นอะไรต้องเงียบๆวันนี้ ไม่เคยทำงาน อือหือก้างเยอะ สาวนวลกินมาทั้งก้างเลยจ้ะ เนาะ อืม เดี๋ยวสาวนวลกินก้างให้ดูด้วยจ้ะเดินไหน นี่เลย ก้าง อืม กรอบดีพี่น้อง แต่ก็ต้องระวังด้วยจ้ะเด้อถ้าใครแบบว่า ไม่ใช่มืออาชีพนี่ก็ต้องระวังให้มากที่สุดแต่สาวนวลน่ะมืออาชีพจ้ะ ก้างเกิ้งกินมดสาวนวลไม่ให้เหลือไว้ดอกจ้ะ <laughs> นี่คือก้างจ้ะ สาวนวลกินก้างพี่น้อง อืมกรอบดีพี่น้องอืม อร่อยจ้ะ แต่ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องสาวนวลกินข้าวกับมือด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าตอนน้อยๆก็กินอย่างนี้แหละจ้ะเนาะกินมาตั้งแต่เกิดจ้ะ อืม ขอตัว ไปดู ทอดปลาสลิดทิ้งไว้จ้ะ เอาไว้กินหลายๆ ครั้งแล้วจ้ะเนาะทอดทีเดียวมันเหม็นบ้านจ้ะ อืมกินอีกแล้วพี่น้องก้าง อืม กรอบดีคักจ้ะ อืมอืมแมงมัน สาวนวลกำลังดูตั๋วเครื่องบินไปไทยไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า กำลัง หาข้อมูลอยู่จ้ะ เพราะว่าลูกปิดเทอม เดือนหน้านี่จะวันที่สิบสามมั้ง สิบเอ็ดถึงสิบสามเนี่ยจำไม่ค่อยแม่น ดูว่าเครื่องบินมันจะบินไหม มันบินถ้ามันบินแล้วเราเราต้องไปกักตัวไหม เนาะ เราต้องทำยังไง เตรียมอะไร กำลังดูอยู่จ้ะวันนี้แหละตอนเย็นๆสามมันจะดูกาแฟนะจ๊ะเนาะ อืม ถ้าเราหิวๆกินกับอะไรก็อร่อยพี่น้อง เนาะ นี่ก็ก้างไปแล้วจ้ะ เนาะเนื้อหมดแล้วเหลือแต่ก้างเดี๋ยวสาวนวลจะลองกินให้ดูเลยจ้ะเด้อมันจะอร่อยไหมกินครั้งแรกจ้ะ ไอ้อย่าเป็นอย่างนี้กินครั้งแรกนะจ๊ะเนาะไอ้อย่างน้อยๆกรอบๆแถวเนี่ยสาวนวลกินประจำจ้ะ แต่อันนี้ยังไม่เคยกินเดี๋ยวลองกินก่อนจ้ะเนาะ ก้างจริงๆเนี่ยจ้ะ อืมกรอบดีกันเนี่ย อืมอืม ต้องเอาไปทอดอีกทีนึงนะจ๊ะเนาะให้มันกรอบๆกว่านี้ ไม่เหลือเราจ้ะนี่ถ้ามันกรอบกว่านี้นะจ๊ะเนาะ อืม อืม แข็ง เออ กินไม่ได้ดอกจากแข็งแล้วจ้ะเนาะ เอาละจ้ะพี่น้องข้าวก็กิน ไม่หมดละจ้ะไม่รู้เป็นไรมัน มันเลี่ยนเนาะมันเป็นของทอดนี่กันนี่จ้ะถ้ามีพริกกับน้ำพักนี่พักกับน้ำพริก นี่จ้ะคือจี คือจีมดอยู่ดอกจ้ะ <laughs> งั้นสาวนวลขอตัวลาไปก่อนนะจ้ะเด้อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะจ๊ะเนาะสาวนวลก็แวะมาทักมาทาย พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ของสาวนวลเนาะจ้ะเนาะสาวนวลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนวลเด้อจ้ะเด้อ สาวนวลก็ขอตัวลาไปก่อนละจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย